วิธีสกัดเม็ดรีเลย์ทองฉบับเต็มนะครับผมขั้นตอนแรกก็เอาเม็ดรีเลย์ไปหลอมรวมนะครับผม หลอมให้รวมกันเลย หลังจากนั้นเราก็ไปเทเม็ดนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการกัดด้วยกรดไนตริกนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่กรดไนตริกกัดลงไปนะครับ พอทำการกัดไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จแล้วเราก็เอามากรองนะครับผม ข้างใต้บีกเกอร์เราจะเห็นเป็นผงสีดำนะครับ นี่คือผงทองที่เหลือนะครับ ส่วนเงินก็จะกองอยู่ในน้ำนะครับ แล้วก็ทำการเอาเกลือมาตกนะครับ พอตกเสร็จแล้วเราก็นำน้ำเทออกนะครับ เราจะได้ผงเงินสีขาวที่อยู่ข้างล่างบีกเกอร์แบบนี้ เราก็นำมาล้างน้ำร้อนนะครับ ล้างน้ำร้อนไหลๆน้ำนะครับ พอล้างเสร็จแล้วเราก็ใส่ด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับผม ตรงนี้ต้องใส่เยอะนะครับน้ำตาลทราย หลังจากนั้นก็ใส่โซดาไฟนะครับ ใส่โซดาไฟเสร็จ จนกว่ามันจะเป็นแป้งสีเขียวๆนะครับ แล้วเราก็ใส่ด้วยกรดเกลือนะครับ เสร็จแล้วนี่คือผงทองนะครับ อันนี้คือผงเงิน แล้วเราก็ทำการเอาไปหลอมนะครับ นี่ แล้วเราก็ได้เงินมา1ตำลึงนะครับ แล้วก็ได้เม็ดทองมา1เม็ดนะครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นขบวนการนะครับ